รักเก่าข้างกองฟางก็อยากร้องเหมือนกันครับ ข้าวต้มมัดสองพันห้าเอางั้นจัดมารักเก่าข้างกองฟางเลย โอ้โห จะตั้งใจร้องเหมือนประกวดร้องเพลงเลย โยกเบาๆเพลงคันทรี รักเก่า เมื่อครั้งก่อนเคยออดอ้อนที่ข้างกองฟาง สองเราเคียงข้างที่ใต้ใบบาง ของร่มกิ่งไผ่ เคยฟังฝากดวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็นปี คงลืมพี่ เสียแล้วสินะ ลืมคนบ้านป่า เคยดำหน้า เอาแรง คงลงกลิ่นเงินล้านลืมแฟนทางบ้านเคยอุ้มเคยโอบ ยังที่ยังไม่ลืม ยังดูดดื่ม สวัสดี ฉัน เคยห่อข้าวต้มมัด ไปใส่บาตรเท โว ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศน์นะโม วันออกพรรษา รักเก่า ใหญ่ ไม่กลับ ใหญ่ไปลา ไม่กลับมา คอยลงคอยหา ไม่เห็น หน้า มา สักที คงพบไปแล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟาง อะไรนะขอบคุณครับ ฮะ แบ่งด้วย ได้ได้ รักเก่า ใหญ่ ไม่กลับ ใหญ่ ไปลา ไม่กลับมา คอยลงคอยผ่านไม่เห็นหน้า มา สักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่ ที่ข้างกองฟาง ขอบคุณครับขอบคุณค่าข้าวต้มมัดของสามพันขอบคุณครับไม่ใช่ไม้ทองคำฮะ ค่าข้าวต้มมัดสองหมื่นห้านะครับที่ด้วย อยากให้แม่มาลอยกระทงอ่าเก็บไว้ก่อนครับ มีกระเป๋าเยอะด้วย
กระเป๋าเยอะด้วย ระวังหลงนะกระเป๋าอ่ะ
มีความสุข มันแบบว่ามันอิ่มเอมใจ ครับได้เลยครับ หืม จ้าจ้าจ้า มีความสุขอืม
รู้แล้วเดือนแพเก้าชั้น
ครับ อ่า happy ไง happy she she give me
เดินแพเก้า
ยี่สิบไอ้สองหมื่นห้า ถูกไหมครับ
twenty-four twenty-four thousand
twenty twenty five twenty five thousand twenty five K ได้จ้ะหกสิบบาทนี่ก็มีค่าในชีวิตหนูขอบคุณครับมีเท่านี้นะไม่เป็นไรครับแม่ ครั้งหน้าไปเรียนแล้วเลยจะเตรียมกระปุกมาให้หยอดครับขอบคุณครับ
บ้านเก้าชั้น
เรือนแพเก้าชั้นเหรอ ได้ครับได้ครับ <coughs> ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ น้ เรือน Thank you Thank you Thank you
แถมคิดถึงหน่อยสิลูก
อะไรนะครับ คิดถึงของใครครับ หลัง อ๋อ อ๋อได้ รู้ว่าใคร รู้ว่าไม่ซื้อ มาซื้ออยู่นี่ซื้อเท่าไหร่จ๊ะ ยี่สิบหกสิบก็มีค่า ค่าทางด่วนแฮปปี้ ทำงาน หางานกระเป๋าหมดแล้วก็เนี่ยเอากระเป๋าไปขายต่อได้แล้ว นะฮะ ได้ครับได้เดี๋ยวจะเจิมให้ นะเมื่อกี้ใครพูดอะไรครับลืมไปแล้ว อ๋อคิดถึงคิดถึงอ่า ท่อนฮุกท่อนฮุก คิดถึง miss you miss you อ่า คิดถึงเธอแทบใจ จะขาดอยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว ขอบคุณครับ นี่เดี๋ยวต่างชาติเห็นเป็นแมวมองแล้วเอาไปกินฟรี เมืองนอก ตั้งใจร้องเต็มที่ เผื่อจะไปฮอลลีวูดกับเขามั่ง นะ ฮะ ครับถ่ายรูปได้เลยแต่พี่อ่าแม่เขินเหรอไม่เป็นไรนะถือใจเข้าลึกๆโอเคนะอายิ้มแม่จ๋าไม่ต้องเขินนะ ได้ยังจ๊ะ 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 โอเค เหงือกแห้งเหงือกแห้งมันแห้ง ฮะเอ่อ my teeth is เอ่อไอไอ die die เนี่ยเป็นไงแม่เจ็ดสี่ นะ สี่เทอมมารวมกัน สอง อะไรนะ สองเทอมแม่หนูได้หนึ่ง ได้หนึ่งแค่นั้นจบเลยเพราะว่าครอบครัวหนูเป็นไทยแท้ จะตกภาษาอังกฤษก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ครับนี่คลิปนี้ฝากถึงเด็กๆทุกๆคนตกภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องแปลกเราเป็นคนไทยแท้สายเลือดไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ ตกภาษาไทยตกบันได ตกบันไดก็รอยโจร ครับผม